ต้องไปไหมมอเตอร์โชว์อ่ะ ไม่ต้องไปแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะ จัดยิ่งใหญ่กว่ามอเตอร์โชว์อีก เฉพาะเดือนเดือนนี้เนี่ยเมย์แต่งรถเสร็จแล้วนะคะ30กว่าคัน ให้ลูกค้านะคะ เข้ามาดูได้เลย ซื้อรถกับเราเรียบหรูดูดีมีสไตล์แน่นอนนะคะ วันนี้คุณอยู่กับยีราฟเทานะคะ คันนี้เป็นรุ่น Mid เลย full package ที่แต่งใหม่นะคะ มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยด้านหน้านะเขาทำสีกระจังหน้านะสีเดียวกับตัวรถเทา dark grey นะคะ metallic ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสเกิร์ตชิ้นหน้านะที่ทำใหม่ทำให้รถยนต์ดูหล่อ cool ๆเท่ๆเลยค่ะ เมย์ใส่ล้อแม็กออฟศูนย์โปรแม็กสวยมากล้อนี้นะคะล้อนี้เป็นล้อ Brown-Forming นะเมย์จัดยาง 25 แต่55 เนี่ย ของดีเซนติค่ะ ดู support นะ เหลือประมาณนี้เลยแล้วก็เต็มซุ้ม ดูอิ่มบวมมาพูดถึงตัวล้อกัน ล้อออฟศูนย์5รู ใส่น็อตไทเทเนียมค่ะ หล่อมาก ถ้าคุณอยากได้ของเจ๋งๆ แบบนี้นะ ต้องซื้อกับเซลล์เมสายเปย์เท่านั้น แล้วเราก็จัดทรงยีราฟแคระนะคะ ใส่บันไดข้างให้กับลูกค้าค่ะ ล้อหลังยาง 50 ดูเต็มดูหล่อค่ะ รถยนต์นะคะ นอกจากภายนอกแล้วเนี่ย ภายในหรือสิ่งอำนวยความสะดวกนะเมย์ไม่ทิ้งเลยค่ะ อย่างแรกเลยในรถคันนี้นะคะ เมย์ก็จัดผ่อนแรงท้ายให้กับลูกค้านะคะ เปิดปิดง่าย กล้องมองถอยหลังถอยง่ายนะคะ แล้วก็ในชุด cool package ตัวนี้เพิ่มมานะคะ จะเป็นสเกิร์ตหลัง สเกิร์ตชิ้นหลังเนี่ยมันตกแต่งสไตล์สปอร์ตมาเลยนะเขาออกแบบมาเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าคุณอยากได้ชุด cool package ต้องซื้อตัว Mid แล้วนะ แล้วก็ตัวไฟ LED ด้านหลังก็เท่มาก ภายในมันก็จัดเบาะหนังให้กับลูกค้าค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีดำเดินได้สีเทา คันนี้นะคะ คนเทาๆค่ะ เพราะว่ามันหล่อแบบ มีเสน่ห์ด้วย แล้วก็ดูหรูหราด้วยนะคะ Z Edition น่ะครบถ้วนแล้วใช้งานได้ ในราคาผมเป็นคนชอบ 7 7 7 ราคา 771,000 คุณได้รุ่นท็อป คุณได้แต่งแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากได้แบบนี้ในราคา 777,000 นะคะ คุณได้รุ่นท็อป คุณได้แต่งแบบนี้ค่ะ โทรหาเมย์นะคะ เบอร์โทร 0821989939 ค่ะ เบอร์โทรคุณแหม่มค่ะ 0867576999 นะคะไลน์แอดนะคะ @rodtoyota ค่ะ เราจะส่งมอบภาพชุดสวยๆแบบนี้ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ให้ดูอยู่ตลอดค่ะ มาเป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube รถโตโยต้าฝากไว้นะคะ ดูคลิปเก่าๆนี้ด้วยนะคะ เพื่อจะให้การตัดสินใจมันแน่นหนาขึ้นนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ